เพราะเธอคนเดียวอ่ะที่ทำให้โยต้องโดนจับตัวไปอ่ะ อยากหนีออกจากบ้านก็หนีไปคนเดียวสิทำไมต้องทำให้โยเขาโดนจับตัวไปด้วยอ่ะ
ฉันก็ไม่อยากให้เขามายุ่งเรื่องนี้หรอกนะ แล้วก็ไม่เคยขอด้วย เขามาของเขาเองอ่ะ จะโทษฉันได้ยังไง
นี่เธอ
พอแล้วพิน นี่ไม่ใช่เวลาจะมาเถียงแล้วนะ ใจเย็นก่อนสิ
พี่เบสโยถูกจับตัวไปแล้วอ่ะ
พี่รู้แล้วพิน ใจเย็นๆก่อนสิ
เฮ้ยแล้วว่าเรด้า มันเอาโยไปเป็นตัวต่อรองให้ลินกลับไปแน่เลยว่ะ
ลิน จะไปไหน
ลินจะไปบอกเรด้าบอกให้ปล่อยตัวพี่โย
ไม่ได้ ถ้าลินไปอะนะมันทำร้ายลินแน่ และพี่ก็ไม่คิดด้วย ว่ามันจะปล่อยตัวโยง่ายๆอ่ะ
โยเขาสาตามหาตัวเธอมาตั้งนาน ไม่เหนียวมาได้แล้วอ่ะจะกลับไปง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเธอสองคนคงไม่มีวันได้เจอกันแน่
แล้วเราจะทำไงกันดีอะพี่
พวกเราลองแจ้งตำรวจดีไหม
ไม่ได้ ถ้าขืนแจ้งตำรวจนะ ตำรวจก็แห่ไปจับคู่เรด้า แต่ถ้ามันไหวตัวทันอ่ะ รับรอง มันหนีไปไกลกว่าเดิมแน่
จริงด้วย พลาดมาหลายครั้งนะพวกเราอ่ะอย่าลืมดิ
แล้วพวกมันจะทำอะไรโยหรือเปล่าอ่ะ
มันคงไม่ทำร้ายหรอก แต่กลัวมันจะทำอย่างอื่น
ทำอะไรอะลิน
ก็พี่โยไปเป็นเดิมพันแทนลินไงล่ะ
งั้น พวกเราไปบุกรังมันดีไหม แล้วก็ตัวโยกลับมา ลิน ลินรู้จักรังพวกมันใช่ไหม
งั้นพินไปด้วย
ไม่ได้เธอเป็นผู้หญิงจะไปเสี่ยงอันตรายได้ยังไง
ที่วาลียังไปได้เลยอ่ะแล้วทำไมพินจะไปไม่ได้ล่ะ
ก็ลินเขารู้ที่อยู่ของพวกเรด้านี่
เอางี้ ไม่ต้องไปทั้งสองคนนั่นแหละ ลินบอกลาพวกมันมา
วอลลินจะไปไหนก็ช่างหัวมัน เพราะตอนนี้นะ มันมีคนที่สวยกว่าและก็สดกว่า ถ้าวันนี้แจ็คมันชนะนะ ก็ยกนางเนี่ยให้มัน
แล้วแจ็คมันจะเอาวะ
เป็นมึงอะ จะเอาปะ
ไม่เอากูโง่เลยวะ
ก็ใช่อะดิ ถ้าวันนี้เราแพ้เราก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเสีย แต่ถ้าวันนี้เราชนะ เราจะได้ทั้งเงิน และก็หนังนี่ด้วย
เป็นห่วงคนอื่นเขาเป็นเหมือนกันเหรอเธอเนี่ย
เขาก็เป็นพี่สาวฉันนะ
อ๋อ รู้ด้วยเหรอว่าเขาเป็นพี่สาวอ่ะ แล้วทำไมที่ร้านอาหารตอนนั้นน่ะเธอหนีเขาทำไม ถ้าวันนั้นนะเธอตามเขาไปอ่ะโยก็คงไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ต้องลำบากแบบนี้ด้วย
พี่โยเข้าโรงพยาบาลเขาเป็นอะไรอ่ะ
แล้วเธอจะรู้ไปทำไม เธอไม่สนใจเขาอยู่แล้วนี่ ทำไมพี่มังกรต้องให้ฉันดูแลเธอด้วยนะ คอยดูนะ ถ้าโย และพวกพี่ๆของฉันเป็นอะไรไปอ่ะ ฉันไม่ให้อภัยเธอแน่
เฮ้ยที่นี่แน่เหรอวะ
เออน่าข้างบนเนี่ย นี่ พวกมึงพร้อมกันยังเนี่ย มึงนั่งทำบ้าอะไรอยู่ตรงนี้วะ บุ เอาตัวเองนั้นมา
ครับพี่
ไปดิ โย
โย
เบส
เฮ้ยไปเร็ว
ไปเร็วปะ
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันน่ะ
โยไปเร็ว
เฮ้ยไปเร็ว
ไปเร็ว
เฮ้ยมึงจะรีบ ไอ้เบสเฮ้ย ไปเร็ว ไอ้เบส เจ๋งไปเร็ว เฮ้ยมึงมึงมึงคิดว่ามึงเอาเหรอ มึงกลับไปดูทำไม มาดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพอมึงก่อน ไอ้ไอ้
เฮ้ยมองหาใครอยู่น้องเฮ้ย เฮ้ย เก่งนักใช่ไหมมึงเฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย ฉันทนไม่ไหวแล้วอ่ะ วาลินเธอรออยู่นี่นะเดี๋ยวฉันมา
เธอจะไปไหน
ก็ฉันจะไปช่วยพวกพี่เบสนะสิที่รออยู่อย่างเงี้ยฉันกุ้มใจจะแย่อยู่แล้วอ่ะ
ก็ดี งั้นฉันไปด้วย
ไม่ได้ใหญ่เลยถ้าขืนเธอไปอ่ะเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆพวกเราอุตส่าห์ตามหาตัวเธอเจอแล้วนะเราไม่ปล่อยให้เธอกลับไปหาพวกนั้นหรอก
แล้วเธอรู้เหรอ ว่าพวกนั้นน่ะอยู่ที่ไหน งั้นแสดงว่าฉันก็ต้องไปด้วย
แล้วเธอขับรถเป็นหรือเปล่าล่ะ
เอา มัดให้ไวๆ จะได้เผาให้หมดทีเดียวเลย เฮ้ยพวกมึงอะน้ำมันได้ยัง ลิน มึงวอนอย่างนี้วะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เบส เฮ้ยเบส
อยากตายกันมากใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รถมาขึ้นรถก่อน
ขึ้นรถเร็ว พี่แจ๊คไปเร็ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยเรด้า
เร็ว ไปไปเอามาแล้วเฮ้ย